ให้ใช้ข้อต่อซุปเปอร์ล็อก พร้อมข้อต่อเกลียวอุดปลาย หากในระบบมีแรงดันไม่เกิน2 บาร์และท่อแขนงมีขนาด 16 20 หรือ 25 มิลลิเมตร ก็สามารถใช้ข้อต่อพับปลายสายได้ 2. การติดตั้งปั๊มน้ำและกรองน้ำ ที่ตั้งปั๊มน้ำนั้นควรติดตั้งให้ใกล้กับแหล่งน้ำมากที่สุด เพื่อให้ปั๊มสามารถดูดน้ำได้เต็มที่โดยไม่สูญเสียแรงดูดน้ำ เมื่อกำหนดที่ตั้งได้แล้วให้วางปั๊มน้ำณจุดที่กำหนด ในกรณีที่เป็นปั๊มติดตั้งอยู่กับที่ให้ติดตั้งบนพื้นที่ที่มีความมั่นคงเช่นพื้นปูน และหากว่าเป็นไปได้ควรทำเป็นห้องปั๊มมีหลังคาปิดและมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกเพื่อป้องกันฝนความร้อนและแสงแดด ติดตั้งท่อดูดให้กับปั๊มน้ำ โดยใส่ฟุตวาล์วที่ปลายท่อดูด อย่าให้ปลายท่อดูดแตะก้นแหล่งน้ำพยายามให้ปลายท่อดูดน้ำอยู่เหนือก้นแหล่งน้ำประมาณ50 เซนติเมตร ในกรณีของปั๊มน้ำไฟฟ้า ผู้ใช้งานสามารถทำให้ปั๊มน้ำเปิดปิดโดยอัตโนมัติได้โดยมีวิธี2วิธีได้แก่ 1. ระบบถังแรงดันที่เปิดปิดปั๊ม โดยจะปิดปั๊มหากแรงดันสะสมมีมากเกินกว่าค่าที่ตั้งไว้ที่สวิตช์แรงดัน และจะเปิดปั๊มหากแรงดันสะสมมีน้อยกว่าค่าที่ตั้งไว้ที่สวิตช์แรงดัน ซึ่งปั๊มบางรุ่นจะมีระบบถังแรงดันติดตั้งมาด้วย แต่หากไม่มีก็สามารถหาซื้ออุปกรณ์มาติดตั้งเองได้ โดยอุปกรณ์ที่ใช้เพิ่มเติมได้แก่ถังแรงดัน สวิตช์แรงดัน เกวัดแรงดันและข้อต่อสำหรับระบบถังแรงดัน 2. การใช้ปั๊มรีเลย์ที่เปิดปิดปั๊ม โดยการสั่งงานจาก controller ทำได้โดยการใช้รีเลย์ 24 โวลต์และ magnetic 220 โวลต์ โดยสามารถดูวิธีการต่อได้ในแคตตาล็อกหน้าที่ 41 ของบริษัท เมื่อติดปั๊มน้ำและอุปกรณ์เสริมอื่นๆเสร็จ ให้ทำการเติมน้ำลงในปั๊ม เพื่อให้น้ำลงไปค้างในท่อดูดน้ำจนเต็ม แล้วต่อท่อส่งน้ำที่ทางน้ำออกของปั๊ม เว้นระยะมาเล็กน้อย แล้วจึงติดตั้งกรองน้ำเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกเข้าสู่ระบบน้ำ หากกรองที่ติดตั้งเป็นกรองตัวเดียว ควรมีการติดตั้งเกวัดแรงดันด้วย เพื่อเช็คดูว่าไส้กรองสกปรกหรือไม่ หากใช้กรองชุด ให้ปฏิบัติตามคู่มือการติดตั้งและใช้งาน ที่ได้รับมาพร้อมกับชุดกรองอย่างเคร่งครัด ขั้นตอนการร้อยสายไฟทั้งหมดนั้น ให้กระทำโดยผู้เชี่ยวชาญด้านไฟฟ้าเท่านั้น และจะต้องปฏิบัติตามคู่มือการติดตั้งและใช้งานที่ได้รับมาพร้อมกับปั๊มและอุปกรณ์อื่นๆอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันความเสียหายอันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อติดตั้งปั๊มเสร็จ ให้ทำการวางระบบท่อต่อไปจนเสร็จ แล้วจึงทดลองเปิดปั๊มน้ำเพื่อทดสอบปั๊ม ตรวจสอบการเชื่อมต่อพร้อมกับล้างสิ่งสกปรกออกจากระบบท่อพร้อมกัน การติดตั้งวาล์วผสมปุ๋ย ทางบริษัทจำหน่ายวาล์วผสมปุ๋ย2แบบ ได้แก่วาล์วผสมปุ๋ยแบบเวนทูรี ที่ใช้ความต่างของแรงดันในการกำหนดอัตราการดูดปุ๋ย และก็วาล์วแบบมิกซ์ไร ซึ่งใช้การกำหนดอัตราส่วนการผสมเป็น เศษ 0.0% ทำให้กำหนดปริมาณปุ๋ยได้อย่างแม่นยำ การติดตั้งของวาล์วทั้งสองชนิดมีวิธีที่เหมือนกัน นั่นคือสามารถต่อได้ทั้งแบบต่อตรงเข้ากับระบบท่อที่มีขนาดเท่ากันกับวาล์ว หรือต่อแบบแยกขนาดกับระบบ ซึ่งใช้ในกรณีที่วาล์วมีขนาดเล็กกว่าท่อส่งน้ำ โดยในการต่อแบบขนานนี้จะต้องมีการติดวาล์วเปิดปิด3ตัว ได้แก่วาล์วหลักควบคุมท่อประธาน วาล์วควบคุมน้ำเข้าสู่วาล์วผสมปุ๋ย และวาล์วควบคุมน้ำออกจากวาล์วผสมปุ๋ย โดยในการที่วาล์วผสมปุ๋ยจะสามารถทำงานได้หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับการปรับวาล์ว3ตัวนี้ โดยในแต่ละระบบจะมีวิธีการปรับที่ไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำและแรงดันของระบบรดน้ำ ในการปรับนั้นมีหลักสำคัญได้แก่ การปรับวาล์วหลัก เพื่อให้น้ำที่ไหลในท่อประธานมีความเร็วลดลง ทำให้น้ำไหลผ่านท่อแยกเข้าสู่วาล์วผสมปุ๋ยได้ การปรับวาล์วทางเข้าวาล์วผสมปุ๋ย ทำให้น้ำไหลเข้าสู่วาล์วผสมปุ๋ยมากขึ้น การปรับวาล์วทางออกจากวาล์วผสมปุ๋ย เพื่อให้เกิดแรงดันสะสมทำให้วาล์วผสมปุ๋ยดูดปุ๋ยขึ้นมาได้เร็วขึ้น การติดตั้งวาล์วไล่ลม วาล์วไล่ลมและป้องกันสูญญากาศ วาล์วไล่ลมเป็นอุปกรณ์ที่ทำงานโดยการระบายอากาศที่อยู่ภายในท่อออกภายนอก เพื่อป้องกันการเกิดแรงดันอากาศในระบบขณะที่เปิดปั๊มน้ำไปได้ระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งอาจจะดันข้อต่อหรืออุปกรณ์อื่นๆหลุดออกจากท่อ ในกรณีของวาล์วไล่ลมและป้องกันสุญญากาศนั้น จะทำหน้าที่เหมือนวาล์วไล่ลม แต่ที่แตกต่างจากวาล์วไล่ลมก็คือวาล์วป้องกันสุญญากาศ สามารถดูดอากาศเข้าท่อเพื่อป้องกันการเกิดสุญญากาศภายในระบบท่อเนื่องจากการที่น้ำในท่อไหลเร็วเกินไป ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ท่อแบน ซึ่งอาการท่อแบนที่เกิดจากสุญญากาศนั้น สามารถเกิดขึ้นได้แม้ว่าจะเป็นระบบท่อเหล็กก็ตาม อุปกรณ์ทั้งสองชนิดจะใช้วิธีติดตั้งโดยต่อบนข้อต่อ3ทางแปลงเกลียว หรือในแคลมรัดแยก ส่วนจุดที่ติดตั้งนั้นจะแตกต่างกันดังนี้ วาล์วไล่ลม จะติดตั้งที่ด้านหน้าปั๊ม จุดสูงสุดของพื้นที่ซึ่งท่อเดินผ่าน จุดต่อหักมุมขึ้นลง ส่วนวาล์วไล่ลมและป้องกันสุญญากาศจะติดตั้งณจุดสูงสุดของพื้นที่ จุดที่มีความต่างของความชันมาก เช่นชันขึ้นหรือลาดลงโดยฉับพลัน รวมไปถึงทุกๆ500 เมตรณช่วงทางที่ชันขึ้นหรือลาดลงเป็นระยะทางยาวๆติดต่อกัน การติดตั้งวาล์วลดแรงดัน วาล์วลดแรงดันเป็นวาล์วสำหรับลดแรงดันในกรณีที่ปั๊มมีแรงดันมากเกินความจำเป็น ของระบบ หรือลดแรงดันที่เพิ่มขึ้น จากการที่น้ำไหลจากที่สูงไปยังที่ต่ำ ซึ่งโดยปกติจะติดตั้งที่ตำแหน่งต่างๆได้แก่ ก่อนเข้าสู่อุปกรณ์ที่มีแรงดันใช้งานน้อยกว่าแรงดันของปั๊ม หลังวาล์วควบคุมการเปิดปิดของระบบน้ำในแต่ละโซน ณจุดที่ท่อประธานท่อรองประธานแยกไปยังท่อแขนง และที่จุดหลังจากที่ผ่านทางลาดลงที่ชัน หรือมีระยะทางยาวมาก การติดตั้งวาล์วตั้งเวลา Solenoid Valve และ Controller การติดตั้ง Solenoid Valve นั้นก็เหมือนกับการติดตั้งวาล์วโดยทั่วไป แต่ในเรื่องของการควบคุมนั้น Solenoid Valve จะถูกควบคุมโดย Controller ซึ่งตั้งเวลาเปิดปิดไว้ ทำให้ Controller สามารถเปิดปิดตัวเองได้โดยอัตโนมัติ Controller ที่ใช้ควบคุมวาล์วโดยทั่วไปมีอยู่สองแบบ ได้แก่ แบบที่ติดตั้งเข้ากับวาล์วโดยตรง หรือเป็นส่วนหนึ่งของวาล์ว controller ชนิดนี้จะใช้ถ่านไฟฉายเป็นแหล่งพลังงาน ไม่มีการร้อยสายไฟแต่อย่างใด ทำให้สามารถใช้งานในสถานที่ที่สายไฟฟ้าเข้าไปไม่ถึงได้ controller จะควบคุมวาล์วที่ตัวมันติดตั้งอยู่โดยตรงเพียงตัวเดียวเท่านั้น ในบางรุ่นยังสามารถติดตั้งเซ็นเซอร์ได้อีกด้วย อีกแบบหนึ่งคือแบบที่ติดตั้งแยก